อันนี้จะเป็น เครื่องแกงมีข้าวเบือหอมพริกครับผม อันนี้ น้ำย่านาง ใส่นี่อย่างแนวบุ๊บ ใบบักโหดตะไคร้ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปนะครับเพื่อเป็นการประหยัดเวลา โอเคครับ เริ่มกันเลยครับ โอ้โหล่วงหมดครับล่วงหมด อันนี้คือออเดิร์ฟที่จริงอาจจะใส่มันทั้งถุงนี่แหละ อันนี้ใส่ได้ไหม
ใช่
อ่า โคกพอดี ก้นมันลึกไปหน่อย สองพลังนะครับ แซ่บไม่แซ่บค่อยลองดูเลยวันนี้ เดี๋ยวเขาจะ ค้นไว้มันกดเอตีก้นนะครับ นี่ละ อันนี้แม่นเห็ดที่อย่างครับนี่เห็ดอย่างนี้
โคร
เห็ดขลมนะเอาเห็ดมันมีรอเรือดิเด้อ เออ เนาะ เพิ่มทานนี่ก่อน เพิ่มทานนี่ก่อนครับ ป๊าด แต่แซ่บครับ สุดยอด เดี๋ยวเขาถัดมาใส่หน่อไม้นะครับว่าจะเป็นแบบไหน ทุบได้ป่ะ เห็ดคือๆเถอะ ครับอันนี้จะเป็นการ ฝานหน่อไม้แต่ว่าเขาทุบเอานะครับนี่ก็มันขั้นเดือดฮอนเร่งทานกัน นี่ละ original อีสานแท้ เนี่ยครับหน่อไม้ทุบเอา ต้มมาจืดแล้ว
เราสัมภาษณ์อ่ะ อ่ะ
อ๋อขนดีครับ
ไปอีตูคือเป็นจังซี่
ไผ่ตู้เนี่ยมะเหี่ยวปาน
แช่เย็นโพด
ไผ่ตู้เนี่ยมะเหี่ยวปานอันนั้นบ่พอเขาแรงเนี่ย
<laughs>
โอ้ ชิมเบิ่งกันเด้อ ต้องเติมปลาร้าอีกจักหน่อย อันนี้บ่ทันได้สปอนเซอร์เด้อนี่ บ่ทันได้สปอนเซอร์แต่ว่าก็
คนบ้านเดียวกัน
คน
ยโส
อย่างเจ้านี่เขาเอา โอ้ชิมเบิ่งกันเด้อ โอ๊ยยานฮอน เงยแซ่บยกโป้แถมก้อย แซ่บครับ ห่วยห่วยห่วย นี่ครับขั้นตอนสุดท้าย
พี่กิ๊กว่ากินบ่
กินกินกินน้ำกันเบิร์ดนี่แหละ เอาถ้วยมาไหม เอาถ้วยมาตักเอาถ้วยมาตัก ขันใส่ผักไอ้ไอ้ตู้แล้วขั้นตอนสุดท้ายเนี่ย รสชาติมันจะเป็นอีกรสหนึ่งเลยเนี่ยมันสิหอม
อ่ะ
อืม พอดีครับเนี่ย ยิ้มเบิงพอดีวะ